5 ราศีมีแต่เฮงโชคลาภจัดหนักยาวยันสิ้นปี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลด้วยค่ะ ราศีที่มีแต่เฮงได้แก่ 1. ราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม เรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีกันต้องถือว่าไม่มีอะไรน่าห่วงมาตลอดที่ผ่านมาถึงแม้จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแยะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ก็มีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายตลอด จะเรียกว่าเงินไม่ค่อยขาดมือสักเท่าไหร่ ก็พอจะพูดได้อย่างนั้น แต่หลังจากนี้สำหรับชาวราศีกัน ตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไป อะไรๆของชาวราศีกันจะมีแต่ดี หรือที่คนจีนเขาเรียกว่าเฮงเฮงนั่นแหละ ถือว่ามีวาสนาและโดดเด่นเป็นพิเศษด้านไหนๆ โดยเฉพาะการเงินที่มาจากโชคลาภ มีโอกาสได้ลาภลอยมาแบบไม่ต้องเหนื่อย สามารถเสี่ยงโชคได้นิดหน่อย เน้นย้ำคำว่านิดหน่อย คือเฮงจริง มีลาภลอยจริง แต่ไม่ถึงกับขั้นพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่อย่างใด แค่ให้ชีวิตมีลุ้นกระชุ่มกระชวยในสถานการณ์ตึงๆแบบนี้เท่านั้นเอง 2. ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาการเงินของชาวราศีตุลไม่ได้ถือว่าโดดเด่น แต่จัดอยู่ในประเภทไม่มีปัญหาหนัก มีมาก็ใช้ไปตามปกติ ไม่มีหนี้สินใหญ่โต หรือต้องหน้ามืดตามัวกับการชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนคนอื่น หลังจากเดือนนี้เป็นต้นไป ยาวไปยันสิ้นปี ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา มีอะไรอะไรเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้น ที่โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องงาน ไม่ว่าจะทำธุรกิจ ทำงานประจำ ขายของอะไรก็ตาม ถึงแม้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างที่เห็น แต่สำหรับชาวราศีตุลมีช่องทางดีๆเข้ามาให้เสมอ จะเรียกว่ามีโชคในการทำงานก็ว่าได้ แต่ต้องขยัน อดทน และตั้งใจ ไม่ว่าอะไรก็ผ่านไปได้แบบเฮงๆ พอการงานดีก็ไม่แปลกที่เงินในกระเป๋าจะดีตามไปด้วย และต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เงินที่มาจากลาภลอย หรือการเสี่ยงโชคแต่อย่างใด เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงาน ลงมือ ลงแรงล้วนๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะงวดไหน ถ้าไม่อยากเสียเงินฟรีก็เพลาๆไว้หน่อยแล้วกัน 3. ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม คนราศีพิจิกเป็นเพียงราศีเดียวที่มีโชคลาภอย่างสม่ำเสมอมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และยังเป็นแบบนี้ไปอีกทั้งปี ทั้งโชคลาภที่ได้มาจากการทำงาน และพวกลาภลอยประเภทต่างๆต้องถือว่าเป็นคนดวงเฮงประจำปีนี้เลยทีเดียว ถึงแม้ช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีอย่างที่เห็น แต่ก็ยังไม่มีผลกระทบแบบตรงๆกับชาวราศีพิจิกสักเท่าไหร่ ยังคงใช้ชีวิตได้ดีเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือ มีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะโชคลาภที่ลอยมาแต่ไกล จนทำให้ชีวิตช่วงนี้กระชุ่มกระชวยขึ้น 4. ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การเงินในช่วงนี้ของราศีมังกร ต้องบอกว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบตรงๆ จากเศรษฐกิจแบบนี้สักเท่าไหร่ ยังคงมีเงินเก็บเต็มกระเป๋าเหมือนเดิม เพราะช่วงนี้ดวงของชาวราศีมังกรจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมาก โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภจากการประกอบธุรกิจขายของอะไรก็ตามจะออฟไลน์ ออนไลน์ก็ถือว่าดีกว่าคนราศีอื่น เพราะมีโชคช่วยจากดวงที่มาสนับสนุน ซึ่งพอโชคดีแล้วจะทำอะไรก็ดีไปหมด แต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องความรัก อันนี้เตือนไว้สำหรับคนมีคู่เท่านั้น คนโสดยังไม่มีอะไรต้องน่าห่วง เพราะจะโสดยาวไปอีกสักพักทีเดียว ส่วนคนมีคู่มีเกณฑ์มีปัญหากันสูงมาก ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาเล็กๆที่สะสมมารอวันแตกหัก ถ้าประคับประคองให้ผ่านช่วงนี้ 2-3 เดือนไปได้ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง 5. ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การงานการเงินของคนราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบคาดไม่ถึง เรียกว่าเงินไม่ขาดมือ แถมยังมีช่องทางหาเงินได้เรื่อยๆ อีกต่างหากเงินที่ได้นั้นมาจากทั้งการทำงาน การทำธุรกิจ และโชคลาภจากลาภลอยที่จะได้มาแบบไม่คาดฝัน สำหรับการงานยังคงอยู่ในช่วงต้องเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่ต้องห่วงหรือกังวลทุกอย่างจะดีเอง ส่วนเรื่องลาภที่จะลอยมาแบบไม่คาดฝัน จะมาจากไหนไม่ได้นอกจากการเสี่ยงโชค เพราะช่วงนี้ดวงดีแบบเฮงเป็นพิเศษ แต่อย่าทุ่มเทจนหมดตัวไป เพราะถึงจะมีดวง แต่ก็ต้องมีสติควบคู่กันไปด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ